สวัสดีครับ ผมชโยผู้จัดการบริษัทสตาร์ซูซูกิสามล้อแชมป์จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้คุณวิชัยมาจากมหาชัย ได้เข้ามาสั่งซื้อรถสามล้อแชมป์ รุ่นสมาร์ท 125V นำไปใช้ในงาน ผมจึงขออนุญาตนำบทสัมภาษณ์ ของพี่วิชัยมาลงให้เพื่อนๆฟังในระบบ AI นะครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิชัยสาริคุปนะครับ อยู่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
พี่วิชัยปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ธุรกิจของเราก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัด B&P เซรามิกนะครับทำเกี่ยวกับเซรามิกตกแต่งศาลเจ้าโรงเจหรือวัดเก่าๆนะครับผม
พี่วิชัยต้องการรถสามล้อแชมป์ไปใช้งานทางด้านไหนที่โรงงานครับ
ก็ปัจจุบันนี้เราต้องการรถที่จะไปใช้งานในโรงงานเพื่อบรรทุกสินค้าต่างๆ หรือว่าขยะสิ่งของที่ต้องการขนย้ายซึ่งมันลำบากเราใช้รถ ซาเล้งอยู่นะครับ
พี่วิชัยเห็นรถสามล้อแชมป์จากที่ไหนครับ
แต่ปัจจุบันก็มาจากฉะเชิงเทรามาส่งของที่นี่ ผ่านมาที่ บริษัทที่ขายแชมป์ ก็เลยแวะดูถูกใจมากครับผมก็เลยซื้อไป1คันเพื่อจะไปใช้ในกิจกรรม
อ๋อมาส่งของที่แปดริ้ว และผ่านหน้าบริษัทสตาร์ซูซูกิ เห็นรถสามล้อแชมป์สนใจ เลยเข้ามาดู ขอบคุณพี่วิชัย ที่ใช้บริการรถสามล้อแชมป์ของบริษัทสตาร์ซูซูกิครับ
แต่ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะเพื่อนๆหรือว่าใครสนใจ เข้ามาดูได้นะครับอยู่ฉะเชิงเทรา หน้าเยื้องๆกับวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับผมขอให้ทุกคนก็สนใจก็เข้ามานะครับบริการดีเยี่ยมครับผม สวยเยี่ยมต้องสามล้อแชมป์ครับ